Hit toThe Scent สวัสดีค่ะ ตอนแรกว่าจะลงแค่คลิป short แต่อยากลองทำคลิปที่มันสรุปสั้นๆดูบ้างว่าจะสำเร็จไหมนะคะ น้ำหอม สิบ กลิ่นที่อยากแนะนำสำหรับ Office Scent ใส่ไปทำงานที่ตามปกติชีวิตประจำวันเราต้องพบปะตรวจกับคนไข้ แล้วก็ทำงานเกือบ เจ็ด วันต่อสัปดาห์เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ใส่น้ำหอมไปทุกวัน แต่ สิบ กลิ่นนี้คือกลิ่นที่ถ้าต้องเลือกว่าจะต้องใส่ในเดือนนี้ที่เพิ่งได้มาใหม่ด้วยของเก่าด้วยเนี่ย จะเลือกกลิ่นไหน จะแนะนำเป็นแบรนด์ๆไปอาจจะไม่ได้เรียงเป็นอันดับนะคะ มาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่า Vanilla Thai Tea จาก Atlaz Perfume ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เลย เป็นวานิลาที่กูมองแต่ไม่เลี่ยนไม่หวานจัด มีความเป็น whipped cloud นุ่มเนียน Salted Caramel ที่ไม่หวานเลี่ยน และชาไทยไม่ใส่สีที่ตรงปกที่สุด อาจจะไม่ได้ฝาดชาขั้นสุดแต่กลิ่นเหมือนโดยที่ยังแพงได้เพราะว่า dry down เขาเป็น musky suede ที่งานลูกพู่สวยแพงไม่ตะโกนงานคลุกวงใน แต่ติดทนทั้งวัน สิบสี่ ชั่วโมงบวกๆ กระจายส่วนใหญ่เป็น skin scent aura ค่ะ และเขาเป็นยูนิเซ็กที่อาจจะค่อนไปทางผู้หญิงนิดหน่อยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณผู้ชายใส่หวานน่ากินก็ใช้ได้ มาดู สอง ขวดนี้แบรนด์เดียวกันค่ะ Blooming Slowly เพิ่งออกใหม่ไม่นานของบ้าน Scent'N Soul Thailand ใน Collection No Rule ตัวนี้เป็นกลิ่นโทนดอกไม้หลากสีสัน แต่เขาเด่นโทนสีชมพูพาสเทล กล้วยไม้สีชมพู มีดอกไม้หลายๆอย่างในฤดูใบไม้ผลิ มีความเขียวลมโชยอ่อนๆ แล้วก็มีความสะอาดสบู่ soapy เล็กน้อย กลิ่นติดทนแบบเรื่อยๆ เราชอบกลิ่น dry down ที่อยู่บนผิว ฉีดลงผิวแล้วมีความเป็นโมจิดอกไม้ มีกลิ่นนุ่ม เป็นผู้หญิงนุ่มฟูแบบว่าน่าทนุถนอม ติดทน สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็เป็น skin scent เหมือนกันค่ะ แต่กลิ่นนี้คือเธอดูปริมาณ กลิ่นนี้คือติดทนแล้วก็กระจายเกินเรื่องมากๆค่ะ เปิดมาเป็นมะกรูดไทยที่เพิ่งเป็นกลิ่นเดียวแบรนด์เดียวในปีนี้นะ ที่ทำมะกรูดไทยออกมา ได้มีความเป็นเอกลักษณ์มาก มีความติดเขียวสดชื่น แต่พอ dry down ลงเขากลายเป็น musky ที่อบอุ่น มีไอแดดอ่อนๆ อยู่ในอ้อมกอดของคุณพี่ยูนิโคลตัวเทาพาสเทลที่เป็นสเวตเตอร์ และกลิ่นตอนเปิดกับตอนกลางๆ เขาจะมีความเป็น Earl Grey ที่ตรงปก เพียงแต่ว่ามีเอกลักษณ์ความเป็นมะกรูดไทยค่ะ แล้วก็กระจายแบบ หนึ่งถึงสอง ช่วงแขนอะเรื่อยๆเลยนะ ในครึ่งวันแรก แต่ครึ่งวันหลังอาจจะอบอวลเป็นออร่ารอบตัว ทั้งวัน Performance ดีมากจึงมาก มาดูสองขวดนี้จากแบรนด์เดียวกัน Saisalang Scent Surrounding กรุงเทพเออลืมบอกไป คุณพี่ Grey Ray ขวดนี้เขาค่อนข้างยูนิเซ็กนะ แต่ว่าตัวนี้ feminine ผู้หญิงเลย Blooming Slowly แต่ผู้ชายเพศใดวัยใดที่รักดอกไม้ก็ใช้ได้ สองกลิ่นนี้จาก Saisalang Scent Surrounding กรุงเทพ Mae Mali นี่คือน้ำหอมประจำเดือนแห่งวันแม่ เป็นมะลิห้าเฉดสกัดหลายแบบ แต่เป็นมะลิที่โปร่งธรรมชาติ แล้วก็ไม่สบู่ คือถูกจริตเรา แล้วพอ dry down เป็น musky ไอ้น้ำกรุ่นๆ กลิ่นแบบ skin scent เรื่อยๆจริงๆ แต่ติดคือติดทนใช้ได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงอะค่ะ อันเนี้ยคือฉีดผ่อนคลายสบายใจสดชื่น ฉ่ำเย็น อยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม เราต้องรีบไปค่ะ <laughs> Peoniesia ตัวนี้คือแบบว่า คือเหมือนเขาจะกลิ่นเป็น skin scent นะ แต่เขากลิ่นโชยมาตลอดเขาไม่ผีหลอกเลย อย่างอันนี้มีผีหลอกบ้างแบบหายๆไป แต่อันเนี้ยมาตลอดเป็น peony สีชมพูอ่อนระเรื่อ amber จางๆ กลิ่น musky แป้งๆ แบบเย้ายวนเซ็กซี่มากค่ะ และติดทนทั้งวัน ไม่น่าเชื่อ เป็น peony ที่เราว่าทำได้สมจริงแล้วก็มีความเซ็กซี่อ่ะ อันนี้ก็ feminine สุดๆเลย แม่มะลิ แต่แม่มะลิเราว่ายูนิเซ็กนะ ใครก็ได้ที่ต้องการความสดชื่นฉ่ำเย็น อืม มาดู Poudre de Fleur ของน้องเนส Alchemistyque อันนี้คือดอกไม้แป้งนอนลงไปบนกองผงดอกไม้ละเอียดแป้งๆ และขนมปังโฮลวีตที่นุ่มนุ่มฟูแล้วกลิ่นน่ะเขาเป็นกลิ่นงานผิวค่ะ อันนี้ไม่แนะนำให้ฉีดเสื้อ ถ้าฉีดเสื้อจะกลายเป็นแป้งเด็กแคร์ซื่อๆแต่พอลงผิวลงผิว ลงผิวปุ๊บเขาจะมีความแปรไปตามอุณหภูมิร่างกาย ถ้าวันไหนออกกำลังกายมีไอร้อนก็จะแบบกลิ่นแบบว่าเป็นงานผิวที่ชัด เออแปลกมาก งานผิวที่เราเลือกมันมีความไออุ่นลอยขึ้นมา อันเนี้ยอันนี้ก็ feminine ค่ะ ค่อนไป feminine แล้วก็ติดแบบสเปรย์เดียวคืออาจจะข้ามวันได้ คืออันนี้ติดทนมากๆ กระจายก็หนึ่งช่วงแขนมาระเรื่อโชยมาตลอด อ่ะ อันนี้ อันนี้แต่นตะแดนตะแดน <laughs> จริงพูดมาตั้งแต่ตอนต้นตอนแบบหลายวันก่อนแล้ว แต่ไปตัดสินใจถอยจากเกสรอมรินทร์มาเมื่อวานค่ะ Anatole จาก SIVA_SINCE สองพันยี่สิบสาม หรือศิวา อันนี้เป็นศิวาลายนะ ที่เป็นลายพรีเมียม ราคาก็จะ up กว่าปกติ นิดนึงประมาณหนึ่ง ห้าสิบมิลลิลิตร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อันเนี้ยไปลองมาทั้งหมด สาม ครั้ง week ละครั้ง และครั้งที่ สาม ก็ตัดสินใจถอย เพราะว่าลงผิวแล้วมันมีเสน่ห์แบบแปลกๆ เป็นอูฐไม้กฤษณาที่มันกลืนมากับผิวนึกถึงหนังมนุษย์สีน้ำตาล แล้วมีความไอริสที่ blend มากับเนื้ออูฐเนื้อไม้กฤษณา เอออาจจะผสมมะลิหรือดอกไม้อย่างอื่นที่ทำให้มันมีความหวาน แล้วก็มีความลึก มีความ มันไม่ได้ skin skin scent นะ คือมันกลิ่นมันก็ชัด แต่มันกลิ่นมันกลืนไปกับผิวว่าต้องลงผิว เออ แล้วก็ยังไม่ได้ลองฉีดลงเสื้อเพราะรู้สึกฉีดลงผิวแล้วมีเสน่ห์มาก แต่เป็นเสน่ห์แบบแปลกๆบอกไม่ถูก แต่เป็นแปลกที่ใส่ไปทำงานได้ก็แล้วกัน เออ อันเนี้ยลองสามรอบ จนตัดสินใจถอยมาในที่สุดนะ อันเนี้ยกลิ่นจะชัดกว่าตัว Silhouette Silhouette พูดไปแล้วพูดอีก Silhouette นี่คือยิ่งใช้ยิ่งชอบ ยิ่งช่วงหลังๆ ยิ่งได้กลิ่นไม้สนซีดาที่อบอุ่นอบอวล อันนี้คือติดทนทั้งวันกระจาย แล้วว่าอยู่ประมาณหนึ่งช่วงแขนไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ อันนี้อาจจะอาจจะกระจายกว่ารู้สึกเขากุ่นๆนะ อาจจะถึงสองช่วงแขนแต่มาแบบโปร่งๆโล่งๆ ฮิโนกิไอริสที่โปร่งที่สุด เป็นไอริสโทนแบบ สยามไอริสของ Saisalang บ้านข้างเคียงแหละ แต่เขาจะความเข้มเขาจะน้อยกว่า เขาจะมีความโปร่งมากกว่า ส่วนอันนี้ก็คือฮิโนกิที่มาแบบโปร่งๆ แล้วก็ยิ่งวันที่ออกกำลังกายอ่ะ วันที่แบบหลังวิ่งเสร็จระหว่างวันมันจะมีไอร้อนออกมา ทำให้เสริมกลิ่นไม้สนซีดากับฮิโนกิมันกุ่นๆอุ่นๆ หอมอบอวลมาก อันเนี้ยฉีดเดี่ยวฉีดคู่ได้หมด แล้วก็ดูเหมือนโปร่งๆ โล่งๆ แต่ติดทนทั้งวัน สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน ยูนิเซ็ก ยูนิเซ็กทั้งสองกลิ่นเลยค่ะ เป็นยูนิเซ็กที่ยูนิเซ็กจริงๆ มากๆ และอ่าแบรนด์แบรนด์สุดท้ายนะคะ KSH Perfume Solar Lake Solar Lake คือ เป็นกลิ่นของ Powdery Musky ที่ อบอวลกลุ่นไอแดด Solar Note ที่ตรงปกที่สุดเหมือนเราไปวิ่งจ็อกกิ้งเลียบชายหาด หรือทะเลน้ำริมทะเลน้ำจืด แล้วมีลมทะเลโชยมาเบาๆ มีความไอเค็มที่เค็มที่อร่อย มีความเปิดด้วยยูสุติดเปลือกไม้ขม และไดลงเป็นเหมือน ออสแมนทัสแป้งๆที่ลุ่มลึกเจือมากับ เวทิเวอร์หญ้าแฝกที่อบอวลไปด้วยไอแป้ง powdery performance กระหึ่มมาก หนึ่งถึงสอง สเปรย์คือติดทั้งวัน แล้วก็กระจายแบบเราว่าสองช่วงแขนเลยนะ แต่แบบ มันก็ไม่ได้ irritate ทำร้ายจมูกอะไรนะ แต่แบบมันมีความแบบ เข้มแบบอุ่นอุ่นอุ่นกรุ่นกรุ่นแล้วว่าอันเนี้ยอาจจะออกไปทาง masculine สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผู้หญิงที่ลุยๆ แบบว่าชอบกลิ่นโทน powdery ที่มีความอบอุ่นของหญ้าแฝกเปลือกไม้และไอแดดอ่ะก็น่าจะชอบค่ะสำหรับ Solar Lake ค่ะ performance สุดมาก ส่วนอันนี้คือ หนึ่งปีกว่าที่ได้มาที่ถอยมา ถึงแม้ว่าเราจะได้ลองน้ำหอมใหม่ สักกี่ขวดก็ตาม แต่ถ้าเกิดวันไหนหยิบเขามาฉีดก็ยัง lift up heal ใจอยู่สำหรับสนไซเปรสฮิโนกิที่ ที่ผ่อนคลายสว่างสงบนุ่มนวลลุ่มลึก แต่เห็นแบบนี้เขาก็ใจ สองช่วงแขนนะ แต่เป็นสองช่วงแขนแบบโปร่งๆ โล่งว่างกว้างๆ เหมือนอากาศกว้างๆที่ที่ไม่ใช่แบบอัลดีไฮด์ทั่วไปที่เราเคยดมอะแล้วติดทนไม่เล่นคือทั้งวัน สิบสี่ ชั่วโมงบวกๆ หนึ่งถึงสอง ช่วงแขนไปเรื่อยๆ อืมมีความเบอร์กามอตสนไซเปรสแล้วก็ฮิโนกิที่ ที่ mood mood lifting อะ mood boost สุดๆไปเลยค่ะ อันนี้คือติดในหนึ่งใน top แปดน้ำหอมที่ถ้าให้เลือกกลิ่นเดียว ใช้ไปตลอดชีวิตที่เหลือนะ ขวดล่าสุดปัจจุบันเขาจะไม่ได้แปะคำว่า Khaosan Hinoki ใต้ขวดแล้วนะ เขาจะแบบอยู่ตรงหน้าฉลากเลยค่ะ อันนี้ก็คือยูนิเซ็กสุดๆเหมือนกัน และนี่ก็คือ สิบ กลิ่นที่แนะนำที่ถึงแม้ในชีวิตจริงเราอาจจะ ถ้าเลือกได้ก็ไม่ใส่น้ำหอม เพื่อความปลอดภัย safe scent safe zone ชัวร์ๆเพราะว่า ความ ความไวต่อกลิ่นอะไรของคนไข้อะเราก็ต้องระวังเนอะแต่ถ้าจะต้องเลือกกลิ่นที่เหมาะกับงานออฟฟิศอยู่ในห้องอยู่ในอยู่ในห้องแอร์แต่จริงๆกลิ่นส่วนใหญ่ก็โปร่งนะสิบกลิ่นที่ผ่านมาเนี้ยอืมเราก็จะเลือกประมาณสิบกลิ่นประมาณนี้ค่ะ เย้สิบนาที ถือว่าสั้นพอใช้ได้นะคะ แล้วถ้าใครอยากดูแบบสั้นแบบสั้นสั้นๆของสั้นจริงๆ ก็จะมีคลิป short แยกให้อีกทีค่ะ